ป้าแต๋นงานเข้าอัจฉริยะมีหลักฐานจ่อแจ้งความดำเนินคดี เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อติดตามคดีฆาตกรรมของน้องชมพู่และติดตามความคืบหน้าของคดีบุกรุกป่าของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลโดยนายอัจฉริยะกล่าวว่าสำหรับกรณีที่มีผู้นำนายชัยพลไปที่กรุงเทพนั้นตนคิดไว้แล้วว่าจะต้องดำเนินคดีซึ่งในสัปดาห์หน้าจะไปแจ้งความที่สน.ปทุมวันเพื่อดำเนินคดีกับนางสมพรลาภโพหรือป้าแต๋นภรรยานายชัยพลในข้อหานำสามีหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนื่องจากมีหลักฐานและเห็นชัดๆตามคลิปวิดีโอว่านางสมพรพานายชัยพลหลบหนีไปกรุงเทพถือว่ามีเจตนาให้ความช่วยเหลือส่วนกรณีที่ทนายบอกว่าไม่รู้ว่ามีการออกหมายจับนั้นเป็นไปไม่ได้นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าส่วนกรณีที่นายชัยพลนั้นผู้ต้องหาร้องเพลงในห้องขังเชื่อว่าผู้ต้องหาต้องการให้เห็นว่าเขาไม่เครียดสบายชิวๆเพื่อเรียกเรตติ้งให้แฟนคลับหรือ FC โอนเงินมาเพิ่มเพราะว่าวันนี้ต้องใช้เงินประกันตัวและต้องมีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีจึงต้องการร้องเพลงให้ FC ฟังผ่านยูทูบเบอร์และผ่านทางสื่อซึ่งที่จริงแล้วมีความเครียดแต่ทำเป็นการสร้างภาพแบบนั้นนายอัจฉริยะกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับคดีดังกล่าวเกิดขึ้นในต่างจังหวัดเป็นสถานที่ไม่มีกล้องอยู่ในเขาอยู่ในป่าการรวบรวมพยานหลักฐานจะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นวงกลมถ้าขาดช่วงใดช่วงหนึ่งไปศาลยกประโยชน์แห่งความสงสัยจะเกิดความเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเป็นการจับแพะเพราะฉะนั้นจะต้องเห็นใจและเข้าใจว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนชุดนี้อาจจะใช้เวลานานและอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนแต่ตนเชื่อมั่นว่าการทำคดีของชุดสืบสวนสอบสวนนำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อการร้ายได้และจะเกิดผลในกระบวนการยุติธรรมในชั้นพิจารณาคดีอย่างแน่นอน